เติมคิ้วเรื่อยๆ เท่ากับสวยขึ้น เข้าใจผิดนะคะ เข้าใจนะคะว่าหลังสักคิ้วไปแต่ละคนคิ้วจะมีการจางลงไปบ้าง แต่ให้ดูก่อนค่ะว่าจางระยะไหนถึงต้องเติมว่าการจางของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะสำหรับใครที่แค่สีจางลงเล็กน้อย แต่โครงคิ้วยังชัดอยู่ อันนี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ หากเราเติมคิ้วไปเรื่อยๆนะคะ เติมแล้วเติมอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเกินคำว่าพอดี สุดท้ายแล้วอาจจะกลายเป็นงานแก้แทนการเติมสีนะคะ คิ้วที่จางถึงระยะที่ควรเติมแล้ว อาจารย์มีตัวอย่างให้ดูกันนะคะจะเห็นนะคะว่าคิ้วแบบนี้จางแล้ว คิ้วมีความเล็กลงแล้ว จางลงแล้ว หัวท้ายหายมีขนาดที่เล็กลง และดูไม่มีมิติ อันนี้ค่ะถึงจะเข้าข่ายการเติม แต่สำหรับใครนะคะที่สีเข้มมากๆ แล้วอยากเติมให้แจ้งช่างด้วยนะคะว่าอยากเข้มขึ้นหรือแค่สีสดขึ้น ช่างจะได้เลือกเทคนิคและผสมสีสักให้เหมาะสม ไม่ดำเข้มจนเกินไป ไม่อย่างนั้นแล้วจะกลายเป็นการสักถาวรเอาไม่ออกแล้วนะคะ ใครกำลังอยากเติมคิ้วอยู่บ้างคะบันทึกคลิปนี้ไว้ฟังนะคะ